สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
เจ้านี่เลยครับ มิสเตอร์ One นะครับ ที วี หนึ่งสามหนึ่งนะครับล็อตญี่ปุ่นนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้ก็จะมีโมเดลเสาฐานครับสามชิ้นเท่านั้นครับ มาดูที่โมเดลกันก่อนครับนี่ครับนี่ Mister One นะครับ นี่ด้านหลังฮะ นี่เขาแบบหัวเกรียนนะอ่าก็คือแบบโกนผมหรืออะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็เขียนคำว่าหนึ่งไว้ที่เสื้อด้วยนะครับผมนี่ฮะ คนที่ติดตามคอกโคไดนะครับมือขวาของคอกโคได นะครับ นี่ครับตาปั๊มอยู่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้มันถอดออกจากกันได้นะแต่ผมไม่ได้ถอดเฉยๆ เพราะผมกลัวหมุดมันหักนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเสาก่อน เสานี้เขียนไว้ว่า สิบหก ซี นะครับ สิบหก ซี อ่ะโอเค ต่อไปฐาน เขียนอย่างนี้เลยลิงก์กันเห็นไหมครับ ประกอบก็คือเอาฐานมาใส่นี่ครับมันจะมีหมุดอยู่เห็นไหม มันถอดกันได้นะ แล้วก็ เอาเสามาใส่แบบนี้ อ่ะเนื่องจากมันเป็นตัวแบบออกมานานแล้วนะผมก็ไม่กล้าถอดนะกลัวหมุดมันหักนะฮะ โอเคครับพยายามแล้วแต่ถอดไม่ได้นะอ่ะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ